ข่าวพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค 1ร่วมกับตำรวจจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และฝ่ายปกครอง บุกจับเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ ในพื้นที่บ้านเช่าตำบลราชคาม อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบของกลางมหาศาล ได้แก่ ยาบ้ากว่า8,700,000 เม็ด ยาไอซ์ 722 กิโลกรัม และเฮโรอีนอีก 700 กรัม ซุกซ่อนไว้ใต้ถุนบ้านไม้2ชั้นสีฟ้า การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากการตรวจค้นรถตู้ทึบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และขยายผลไปถึงบ้านเช่าหลังดังกล่าว โดยผู้ต้องหาคือนายชรินทร์ อายุ 32 ปี ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ดูแลยาเพื่อรอส่งต่อให้ลูกค้าภาคกลาง ซึ่งเป็นเครือข่ายที่โยงใยจากภาคเหนือ พลตำรวจเอกประจวบวงศ์สุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ระบุว่าการตรวจค้นครั้งนี้เป็นผลจากการสืบสวนอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา และจะมีการขยายผลเพิ่มเติมเพื่อจับกุมผู้ร่วมขบวนการทั้งหมด
ครับก็ ในการปฏิบัติอันนี้ตามนโยบายของรัฐบาลนะฮะที่ได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับทางฝ่ายปกครองและปปส.นะฮะดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติดรายย่อยตามชุมชนต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งวันนี้เราเปิดปฏิบัติการทั้งประเทศนะครับมีเครือข่ายทั้งมีการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายทั้งหมด 2,000 กว่าเป้าหมาย แล้วก็มีการจับกุมไปแล้ว 2,000 กว่ารายนะครับยึดทรัพย์ไป 200 กว่าล้าน ยาบ้า 10 กว่าล้าน ยาไอซ์900 กว่ากิโล แล้วก็มีเฮโรอีนแล้วก็เคตามีนอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งขณะนี้เนี่ยผลการปฏิบัติแต่ทั่วประเทศเนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะครับสำหรับรายนี้ก็เป็นการปฏิบัติการของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับร่วมกับทางตำรวจนครบาลและก็ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นเครือข่ายยาเสพติดรายย่อยตามชุมชนนะครับแต่รายนี้เป็นรายที่มีของกลางจำนวนมากนะครับซึ่งมี ยาบ้า 8 ล้านกว่าเม็ดแล้วก็มี เคตามีนอีก 700 กว่ากิโลนะครับแล้วก็จับขณะนี้เรามีการจับกุมผู้ต้องหาได้ 1 คน และเราจะมีการขยายผล ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดต่อไปนะครับ
นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กล่าวย้ำว่า จังหวัดอยุธยาเป็นจุดพักยาเสพติดสำคัญ เนื่องจากเป็นทางผ่านหลัก พร้อมยืนยันความร่วมมือเต็มที่ระหว่างฝ่ายปกครองและตำรวจในการปราบปรามยาเสพติดให้หมดไปจากพื้นที่
ผู้ว่าครับในอยุธยาเนี่ย จะเป็นอันตรายและส่วนใหญ่จะมาพักตรงนั้น ทางฝ่ายปกครองกับตำรวจร่วมกันอย่างไร
จริงๆมันต่อเนื่องกันมานะตั้งแต่ผู้การ3ท่านแล้วนะครับตั้งแต่พี่หน่องมานะครับแล้วพี่เก่งมาพี่หน่อยเนี่ย3คนเนี่ยเขาทำงานแล้วก็ส่งข้อมูลต่อเนื่องกันมา
ลุย พี่จวบเนาะครับ
นั้นก็ต้องถือว่าเรื่องของปฏิบัติการเนี่ยมันร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งอยู่แล้วโดยเฉพาะยิ่งเรื่องนี้เป็นนโยบายของรัฐบาล
ใช่
นโยบายของทางกระทรวงมหาดไทยที่ต้องให้ความร่วมมือร่วมกันกับทางปปส.ด้วย
ใช่พี่บอกแล้ว
นะครับ ของเราก็จะเห็นว่ามีสถิติการจับกุมที่สูงนะครับเป็นการขยายผลไปจังหวัดต่างๆมาด้วย